สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันอังคารที่ สิบเจ็ด ตุลาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คาร์ทบอลคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี วันนี้มีมาฝาก สาม อี พี และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สาม สองคู่ เป็นศึกคัดฟุตบอลโลกโซนอเมริกาใต้ ปารากวัย โบลิเวีย เปรูกับอาร์เจนตินา ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูลสองพูโดยแฮนดิแคปปารากวัยกับโบลิเวีย แข่งขันกันตอนตีห้าครึ่ง ปารากวัยต่ออยู่ที่ลูกครึ่งควบสอง ปารากวัยเป็นทีมอันดับที่แปด โบลิเวียเป็นทีมอันดับที่สิบ เป็นทีมกลุ่มท้ายของตาราง ปารากวัยมีหนึ่งคะแนน โบลิเวียยังไม่มีคะแนนเลย วันนี้เจอเจอกันเอง จึงสำคัญมากๆ แต่เห็นราคาเปิดมาอย่างกับทีมใหญ่เจอทีมเล็ก ลูกครึ่งควบสอง โอ้โห แพงเหลือเกิน นี่ปารากวัยดูเหนือกว่าโบลิเวียขนาดนั้นเลยหรือ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าเจ้าทั้งห้าราย ก็เลือกที่จะเชื่อใจปารากวัย ปรับราคาลดลง สี่ต่อหนึ่ง ขณะที่ช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้น สี่ต่อหนึ่ง ช่องโบลิเวียปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมด เพราะนั้นการปรับราคาลดลงในช่องพูอยู่ที่ปารากวัย แฮนดิแคปลูกครึ่งควบสองแพงมาก แต่เจ้าก็ยังยืนอยู่กับเจ้าบ้านบอต่อปารากวัย ในขณะที่บอลปรับขึ้นสี่ลดลงหนึ่ง เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้เจ้าทั้งห้ารายเชื่อใจ ปารากวัย วางใส่ต่อปารากวัยครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่หนึ่ง ใน อี พี สาม ประจำค่ำคืนวันอังคารนะ เป็นศึกฟุตบอลโลก คัดฟุตบอลโลกโซนอเมริกาใต้อยู่ต่อปารากวัย คู่ต่อมาเช็คข้อมูลสองพูโดยแฮนดิแคปเปรูกับอาร์เจนตินา คู่นี้แข่งขันกันตอนเก้าโมงเช้า อาร์เจนตินาต่อลูกควบ เปรูเป็นทีมอันดับที่เก้ามีอยู่หนึ่งคะแนน อาร์เจนตินาเป็นทีมนำของตารางมีอยู่เก้าคะแนน เพราะนั้นคงไม่ต้องพูดถึง ความเหนือกว่า ทำไมถึงเป็นบอลนอกบ้านมาต่อในบ้าน อะไรประมาณเนี้ย นะ ก็รู้ๆเห็นๆกันอยู่แล้วนะครับ แต่อะไรก็ตามเกมนี้มันไม่ง่ายหรอกนะ บอลอเมริกาใต้เวลาลงเล่นในบ้านเนี่ย ถ้าตั้งเป้าเน้นอด เน้นขอแบ่งแต้มนี่โอ้โห ก็เหนื่อยครับ แล้วก็อาร์เจนตินาระยะหลังก็ ออกทรง เน้นผลการแข่งขันด้วย ไม่ได้เน้นยิงถล่มทลาย แต่ถ้ามีโอกาสก็ทำแหละ แต่ถ้ามันตื้อก็ขอแค่เบียดชนะ แต่ด้วยเห็นราคาลูกควบนะ ถ้าอาร์เจนตินาจะชนะได้เนี่ย แล้วไม่มีเม็ดสองก็มีโอกาสเสียแค่ครึ่งเดียวก็น่าสนใจนะ ถูกไหม และเมื่อสองพูดูแฮนดิแคปจากเกมคู่นี้ ปรากฏว่าเจ้าทั้งห้ารายก็เชื่อใจอาร์เจนตินา ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องของราคาพูเชื่อใจอาร์เจน ช่องเสมอขึ้นสี่ลงหนึ่ง ช่องเปรูเพิ่มขึ้นทั้งหมด ตัวแฮนดิแคปอาร์เจนต่อลูกควบ เจ้าสี่ต่อหนึ่งก็เชื่อใจบอลต่อทีมเยือนอย่างอาร์เจนตินา และปรับราคาเพิ่มขึ้นสี่ต่อหนึ่งในช่องเจ้าบ้านบอลรองเปรู เพราะนั้นเมื่อพูชี้อาร์เจน แฮนดิแคปก็คิดว่าอาร์เจนจะทำได้ นะราคาลูกควบน่ายิงขาดได้ แต่ถ้าสมมุติไม่มาไม่ขาด ก็คงเสียแค่ครึ่งเดียว มันก็เป็นการลงทุนที่คุ้มนะ อยู่ต่ออาร์เจนตินา เป็นทีเด็ดตัวเล็กสุดสิบดาวตัวที่สอง ใน อี พี สาม เพราะนั้น อี พี สาม สองคู่ศึกคัดฟุตบอลโลกโซนอเมริกาใต้ อยู่ต่อปารากวัย อยู่ต่ออาร์เจนตินา ส่วนใครยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง และ อี พี สอง ศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก และก็มีเกมกระชับมิตรบอลอยู่ด้วย ก็ฝากรบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนนะครับ ขอบพระคุณมาก